กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ที่ชมรายการของบ่าวเพชรอยู่เนาะ มื้อนี้ บ่าวเพชรพร้อมด้วยภรรยาพี่น้องเอ้ยเมียบ่าวเพชรนั่นแหละ มีโอกาสพี่น้อง แม่มาซัดสิ
โอ้ยบ่งาม
เมียบ่าวเพชรกำลังเก็บอย่างอร็ดอร่อยเนาะพี่น้องเนาะ
เสียเวลา
เป็นจังซี่พี่น้อง กิน กินคือผักเทียมนี่อุ้ยย่างเขามันนี่มีแต่เหม็นแต่ผักเทียมพี่น้องเอ้ย
ดงผักเทียม
อืมดงผักเทียม ดงผักเทียมป่า เก็บใบใหญ่อยู่บ่เฮ้ย
ฮะ
ใบใหญ่อยู่บ่
ใหญ่
โอ้มีแต่ใบบักใหญ่
เก็บอยู่นะใบน้อย
พ่ออยู่บ่ถงอะหรือว่าไปเอาถงอีก
เหลือเฟือ
บ่เออมีแต่ใบบักใหญ่เด้อนี่ มันบ่ทันเหลืองคันเหลืองหรือว่ามันเริ่มแก่บ่
เหลือเฟือเหลือเฟือ
เหลือเฟือพี่น้องเต็มเลยเห็นบ่ อ่าสบายดี เอฟ ซี เพิ่นน่ะบ่
สบายดี
บ่โอ้สบายเลย
มาเอ้ยเพิ่นมา เก็บน้อย
เออส่วนพี่น้องมาเก็บผักเอ่อผักเทียมป่าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ประเทศเยอรมันเด้อพี่น้องเด้อ อันทางนี่แปลว่าทางสิขึ้นอันน่ะ ขึ้นบ่อนอีหยังปราสาทอันน่ะ ปราสาทของซีเงนที่ว่าบ่าวเพชรเคยให้คลิปให้พี่น้องเบิ่งอะเนาะ ว่าบ่าวเพชรย่างจนเมื่อยนะพี่น้องจื้อได้อยู่บ่ ขึ้นไปเทิงพุ่น โอ้มันตั้งหลายดีเนาะ เป็นดงเลย อยู่ทั้งลุมบนบ่าวเพชรขี่มาก็เห็นพี่น้องเอ้ยอยู่ทั้งลุมก็เห็นเต็มเลยจังว่า เดี๋ยวก็เก็บ อันนี้ เก็บแบะอันนั้นภาษาเยอรมันเพิ่นเอิ้นแบะเหลาแบะเหลาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ภาษาลาวเฮานี่เพิ่นบางคนเพิ่นก็เอิ้นผักกาดป่าเอ่อผัก ผักเทียมป่าว่าซั่นใบมันเนาะใบผักเทียมป่าเนาะแต่ว่าหัวมันนี่บ่ทันเคยได้กิน
บ่มีหัว
บ่มีหัวบ่อ่าบ่มีหัวเพิ่นว่ามีแต่ใบมีแต่รากว่าซั่น อันเอ่อเขาเอามานึ่งแล้วเนาะเอามาต้มเนาะนึ่งบ่ เอามาลวกกิน เอามาลวกหรือว่าเอามาผัดเด้อพี่น้องเด้อ
ผัดน้ำมันหอย
ผัดน้ำมันหอยว่าซั่นเมียเพิ่นว่าผัดน้ำมันหอย คนเฮาคนไทยอยู่นี่ก็ มาเก็บอยู่พี่น้องเอ้ยเก็บเข้าเก็บไปกินอยู่ คันสิเข้าเดือนสี่แล้วคันเดือนห้าเดือนหกนี่ก็เริ่มเก็บเห็ดอีกได้พี่น้องเอ้ย
ปีนึงได้กินเทื่อเดียว
เอออันนี้ปีนึงได้กินเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ พุ่น เดือน ห้าเดือนหกพุ่นก็พาพี่น้องไปเบิ่งวิธีเก็บเห็ดอีกพี่น้องเอ้ยตามเคยพี่น้อง แต่ว่าต้องรอท่ามันก่อนให้มันเอ่อมีแดดมีฝนก่อนพี่น้องเอ้ย ปานนั้นเห็ดจั่งสิขึ้น ปีนี้ก็เริ่มต้นนี่ก็เก็บอันนี้ก่อนผักอันนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ผักอันเอ่อ ผักเทียมป่าเนาะพี่น้อง อ้าวคลิปนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆเด้อพี่น้องเด้อก็ ไปมีอันนั้นความคิดความเห็นแล้วก็หรือว่ามีอันนั้นคำถามอิหยังก็ส่งหาบ่าวเพชรเด้อแล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งติดตามช่องของบ่าวเพชรแหน่เพื่อบ่ให้พลาดเอ่อคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บาย เห็นว่าพี่น้องคนเยอรมันคนหยังเขาก็มาเก็บเห็นบ่มันมีแต่เฮาเด้อพี่น้องเห็นบ่ เขาก็มาเก็บเนาะพี่น้องเนาะอืม อ่ะเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าบาย